สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสำหรับต้นแอปเปิลนะคะ นานแล้วเนาะที่แม่อ้อมไม่ได้มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้น้องโตมากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จากที่ออกดอกลูกตุมๆเล็กๆนะ เดี๋ยวนี้เป็นผลใหญ่ๆแล้วค่ะ นี่เข้าไปใกล้ๆดูค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าอากาศดีมีแดดร้อนๆนะคะ ประมาณอีกไม่เกิน 1 เดือนนะคะ ไม่เกิน 3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์นะ เราสามารถที่จะเก็บน้องกินได้แล้วค่ะ อันนี้คือแอปเปิลนะคะ เห็นไหมคะ น้องเริ่มที่จะผลใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้เท่ากำปั้นแม่อ้อมแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี่เท่าอะไรนะ นิ้วก้อย เอ้ย นิ้วอะไรนะ นิ้วโป้งใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ใหญ่มาก เกือบเท่ากำปั้นแล้วค่ะพี่น้องคะ ดังนั้นน้องออกเยอะมาก ดู โอ้โห ดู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  เสียดายมากเลย ทำไมไม่ใช่อยู่เมืองไทย ถ้าอยู่เมืองไทยอยู่ที่สวนเอบิวของแม่อ้อมนะ แล้วน้องเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้นะ พี่น้องเอ้ย บอกคำเดียวว่า เวลาเก็บขายนี่คือแบบสนุกมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ เห็นไหมคะ ปล่อยตามมีตามเกิดนะคะ ไม่ได้ห่อ ไม่ได้พ่นยา ไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้คือปลูกแบบออร์แกนิกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปล่อยให้น้องโตนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ผลใหญ่มากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ไม่มีใครกินกับแม่อ้อมนี่ เห็นไหมคะ เห็นหรือยัง โอ้ย เยอะจริงๆค่ะพี่น้อง เยอะจริงๆ ตองแตงตองแตงอย่างนี้แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือสูงขึ้นไป น้องออกอีกแล้วนะคะ ออกกิ่งก้านจากเมื่อปีที่แล้วแม่อ้อมตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้มันออกมาฝั่งนี้อีกแล้วนะคะ Hello, Robbie.
Morning, how are you?
I'm fine, thank you.
Good.
I'm coming see my apples.
Oh, yeah.
Yeah, you do you like apple? Next time they ready to eat, you can help yourself.
Oh, I see, thank you.
Yeah. <laughs> อันนี้นะคะพี่น้องขาใหญ่มากแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ ผลใหญ่มากแล้วค่ะ เนี่ยฝรั่งข้างๆบ้านนะ แม่อ้อมบอกเขาบอกว่า อีน้อยอะถ้ามันกินได้เมื่อไหร่อะเธอช่วยเหลือตัวเองแล้วนะ เพราะมันอยู่ใกล้ๆ ฝั่งนี้คือของแกนะคะ มันอยู่ใกล้ๆสวนเธอเอง เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้โห ดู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  ใหญ่มากพี่น้อง นี่ ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวๆนะ สามารถไปเก็บไปจิ้มกับน้ำพริก น้ำเกลือ หรือว่าพริกป่นได้แล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้คือเวลาลมพัดเนี่ย มันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันอะไรนะ มีวอลอะ มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ผนังอะ แล้วมันก็โดนนะคะ ทำให้น้องอะไม่สวยเลยนะคะ ดังนั้นนี่ นี่เห็นไหมคะ เหี่ยวๆเนี่ย โอ้ย ดูดูดู น่าสงสารมากเลย แม่อ้อมไม่ได้มาดูน้องเนี่ย เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย เห็นไหม โอ้โห พอมันโตขึ้นแล้วมันหนักนะ กิ่งมันก็จะหย่อนลงอะค่ะพี่น้องค่ะ เราต้องหาอะไรมามัดมันไว้กับต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ นี่คือต้นแอปเปิลที่แม่อ้อมมาอัปเดตให้ประจำ แต่เนื่องจาก 3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณปู่เสียนะคะ แม่อ้อมก็เลยต้องยุ่งๆกับงานศพคุณปู่ด้วย ก็เลยไม่มีเวลามาดูแลน้องเลย แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้คือต้นแอปเปิลหลังบ้านแม่อ้อมนะคะ พี่น้องคะ อีกหน่อยถ้าใกล้จะถึงเวลาแบบเก็บกินได้นะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะมาทำวิดีโอให้ด้วย เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากปลูกแอปเปิลนะคะ จะได้มีประสบการณ์ไปกับแม่อ้อมด้วยนะคะ คบกับแม่อ้อมไว้ไม่เสียหายนะคะ ไม่เพียงแต่คุณได้ประสบการณ์จากเอบิวที่สวนที่แม่อ้อมปลูก คุณยังได้ประสบการณ์หลายๆตัวที่ทางเมืองไทยไม่มี ปลูกไม่ได้นะคะ แล้วก็แม่อ้อมเป็นคนที่ชอบทดลองค่ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นแม่อ้อมทดลองแล้วเนี่ย แม่อ้อมก็จะเอาผลการทดลองเนี่ย แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เผื่อคนไหนที่เขาสนใจ เขาจะได้เอาประสบการณ์ของเรานะไปใช้นะคะ แล้วก็เอาไปปรับปรุงกับวิถีชีวิตของเขานะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อ